พี่น้อง เอาแนวทางจากที่เคยเฮ็ดทางเหนือมาเนาะค่ะ ลองเอามาปรับใช้ทางบ้านเราเนาะทางภาคอีสานเฮา มันสิเป็นแบบใดมันสิเป็นคือทางเหนือทางภูเขาบ่เนาะค่ะเนาะ หยอดข้าวหรือนำเขาเนาะค่ะ นำข้าว ทางบ้านเพิ่นนครไทยเพิ่นสิเอิ้นนำเขาพิษณุโลกเนาะค่ะ เป็นตาม่วนบ่พี่น้อง ป๊อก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 ไปแล้วเนาะ ย่างนำก้น เฮ็ดไวเฮ็ดช้ามันขึ้นอยู่นำเฮาค่ะพี่น้องแต่ว่าคันเมื่อยหลายเฮาก็ไปเรื่อยๆบ่กดดันเจ้าของเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นของตัวเองเนาะ เป็นนาเจ้าของเฮ็ดไปเรื่อยๆเมื่อยก็พัก เดี๋ยวยามใดก็สร้างมัน ลองหยอดเบิ่งพี่น้อง เพื่อมันเอาหญ้าเอาข้าวขี้นกได้ง่ายนะคะ ถ้าอันใดออกจากแถว แตกกอออกมาจากแถวคือเฮาเฮาถอนออกได้ง่ายเลยค่ะ ลองลองดูวิธีทางเขาเบิ่งเพราะว่าภาคอีสานเฮาข้าวขี้นกมันหลายเนาะค่ะเนาะข้าวขี้นกมันเยอะ มันป่น เวลาเฮาเอาไปขายหรือว่าอิหยังมันก็สิติแน่เนาะค่ะข้าวขี้นกมันกำจัดยาก งานนี้สิเป็นข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง ฝนฟ้าอากาศก็สิมา ให้น้ำแล้วก่อนเด้อฝนจั่งตก ไปได้ไวอยู่ค่ะลากไป เมล็ดพันธุ์เฮาก็สิหมดบ่หลายนะคะเมล็ดพันธุ์เราก็จะหมดไม่เยอะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆ เสียแต่ว่าแดดแห้งๆนี่แหละค่ะ บรรยากาศรอบๆ คนไทยก็อยู่ในร่ม <laughs> ฝั่งนู้นก็ใกล้สิเสร็จแล้วค่ะ รถหยอดข้าว เฮ็ดนาบ่คือหมู่คือพวกเขาดอกพี่น้อง เฮ็ดแปลกแหวกแนวไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> มาแชร์ให้ดูนะคะ วิธีการหยอดข้าว หยอดข้าว เดี๋ยวเราไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แม่เลมอนจะมารีวิวให้อีกเทื่อนึง ว่ามันขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆรอชมกันเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ